สวัสดีครับ
อยากกลับอยู่
นี่คือรายการ Grean Rocker นะครับ เป็นรายการที่เราจะมา cast เกมเล่นๆกัน นี่คือคลิปแรก ก็ cast Minecraft กันเลยแล้วกัน โอเคป่ะ
ไว้ตรงนี้
โอเค อันนี้เรา ลบไปก่อน เอาใหม่ โอเคครับ คลิปนี้ เป็นคลิปเกี่ยวกับการสร้างประตูลับแล้วกัน
เป็นอย่างนี้ เป็นแบบนี้
Grean Rocker จำชื่อไว้ให้ดีๆนะครับ ตั้งเป็น Creative ก็คือ game mode โอเค Grean Rocker Grean Rocker Grean Rocker แล้วก็ต้อง ขออภัยด้วยนะครับ ถ้ามีเสียงเบาหรือเสียงอะไรแทรกซ้อนเข้ามา
เพียงตะวัน
มาแล้วเหรอ
ส่องเป็นแสง
อุปกรณ์ที่เราใช้ก็คือบล็อกอะไรก็ได้หนึ่งบล็อก โอเค นี่ละกัน
ไปความ
แล้วก็
ส
sticky piston
งาม
แล้วก็ redstone
ไม่มีอะไรนี่คะ
redstone torch แล้วก็ plate อะไรก็ได้ที่เอาไว้เหยียบ
อ๋อ
โอเคป่ะ
ปิงมีความสุขไหมคะคุณย่า
แป๊บนึงนะ โอเคครับเราเชื่อมต่อแล้ว โอเคครับ เราก็ไปหาทำเลดีๆในการสร้างกันดีกว่า
ปิงไม่บอกคุณย่าดีกว่า
โอ้โอ้ตัวอะไรตัวอะไร
งั้นปิงขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะ
คือผมไปลงมอสสัตว์ป่ามา สัตว์ป่าก็อาจจะเยอะนิดนึง เยอะจริงๆหมีในตัวอันตรายเลย อ๋อลงไม่ได้ ลงสิครับ เอ่อคือเขามีปัญหาเล็กน้อยครับ ขออภัยด้วยแล้วกัน สอง ขุดลงไปสองบล็อกโอ้ อาจจะดูกันไม่ทันสองบล็อกนะสองบล็อก แล้วก็นี่ปึ๊บปึ๊บแล้วก็เว้นไว้หนึ่งบล็อก ปึ๊บปึ๊บแล้วก็หนึ่งบล็อก
เพราะเธอก็หลอกลวงฉัน
แล้วก็เอา
ได้ไล่ไม่ทันแก
redstone torch วางให้หมด
ไม่อยากจะพูด
นี่เนียม
อ๋อเดี๋ยวร่วงขึ้นไม่ได้
เธอเลี้ยงลูกไม่ดีเหรอ
เพราะเรามีปัญหาอยู่แล้วอ้อย
ฉันเลี้ยงลูก
อ่า fuck fuck
ฉันอบรมสั่งสอนลูกฉันให้เป็น
คนดี ก็นั่นน่ะสิถ้าเธอเลี้ยงเขามาอย่างดีนะแล้วเธอจะไปกลัวอะไร
พอ redstone วางอย่างนี้เลย
ใช่แม่ ฉันไม่เคยคิดทำอะไรไม่ดีเลยนะแม่
แล้วก็นี่วาง วาง แล้วมันจะเด้งกลับมา วาง redstone ไว้ตรงนี้อันนึง คือวางให้มันเท่ากันนะ
อุ้ย
ก็ ปิดตรงนี้ไว้
นี่
เราจะทำแบบสอง
เขาเป็นคนดีนะเขาก็เป็นลูกเป็นหลานคนในชุมชนเราเหมือนกัน
สองประตูนะ
เห็นกันมาตั้งแต่อ้อนแต่ออก
สองประตูนะ
เธอน่ะต้องใจกว้างนะแม่เนียม
สอง
เธอจะเสียลูกสะใภ้เป็นคนหนึ่งแล้วแล้วลูกชายเธอน่ะเขาก็เสียอกเสียใจจนแทบจะไม่เป็นผู้เป็นคนแล้ว
แล้วก็เว้นไว้หนึ่งอัน เอา โอเค
เธอน่ะเหลือลูกสาวอยู่คนเดียวแล้วนะ
โอเค redstone วางตามตามฟอร์มเดิมเลย ปึ๊บปึ๊บ นี่วาง เอา วางคือวางเหมือนเดิมครับขุดสองบล็อกเหมือนเดิมด้วย แล้วก็ redstone วาง สังเกตว่ามันจะเริ่มชนกันแล้ว
ป้าไม่สั่งให้เรา
ปิดไว้ บังไว้อายเขาอายเขา โอเคครับ แล้วก็ ความจริงก็คือเสร็จแล้วนะครับ พอเมื่อเหยียบมันก็จะดึงไปปึ๊บ แต่ถ้าเกิดอยากให้มันดูดีกว่านี้ก็คือต้องเอาอันนี้มาวาง ปับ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  เอาวางไม่ได้
ไปเลยมาขอฉันทำไม ไปเลยไปไกลเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
อย่าแย่
แล้วก็ยังไงต่อวะเออนี่ ก็อาจจะมีอะไรไม่สุภาพไปบ้างก็ขอโทษด้วย เสร็จแล้วครับกับการทำประตูลับ ลืมปิดตรงนี้ซุ้มประตูมันคือซุ้มประตู ง่ายๆครับ ฟืบปิดชึบ ฟืบเนียนไหมล่ะเนียนไหมล่ะ หนุกหนุก <laughs> หนุกจัด หนุกมากวิ่งทะลุได้หนุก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 ไร้สาระ โอ้ตกใจเสียงเสือ ก็คือเราสามารถทำให้มันเปิดค้างไว้ได้โดยการ โยนของเข้าไปเอา
จะไปไหน
เอา
ไปวัดจ้ะพี่น้อย
ไหนทำวันนี้
ฉันว่าจะไปดัดผมซะหน่อย
อ๋อ
วันนี้ไม่เจอกันนะ
เข้าใจแล้ว
ป้าน้อยป้าพูดอะไรของป้า
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ฉันจะไปดัดผมเนี่ย มันผิดตรงไหนอยู่ที่ร้านหัว
เอ่อ
ฉันจะให้จองคิวเลย
นี่
จองฉันจองคิวเลยนะ
เอาไม้มาวางแทน
ป้า อะไรอีกล่ะนี่ป้าไม่รู้จริงๆเหรอว่าพี่กรณ์กับพี่เนี่ยเขาเลิกกันแล้ว ใครๆเขาก็ลือกันทั้งบ้านเหรอป้า
แล้วเราก็โยนปึ๊บ
จริงเหรอ จริงเหรอ
มันก็จะเปิดโอ๊ะ เดี๋ยวครับ
ไม่ร้อน
ก็ลากันไปกับคลิปนี้เลยแล้วกัน
รู้ที่คนไม่เห็นนะ
สวัสดีครับอ้าว
เพราะอะไร
สวัสดีครับ
เออป้าฉันก็เล่าให้ป้าฟังตั้งแต่ต้นแล้วป้าคือเรื่องมันเป็นอย่างนี้พี่กรณ์อ่ะจริงๆแล้วก็ไม่ได้ท้องแต่เขา
ช่าง สวัสดีครับ